โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ PHP Training นะฮะ โอเคครับ ใน part นี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาสร้างแบบฟอร์มสมัครสมาชิกนะครับ ก็คือไฟล์ register dot php โอเคครับ เราก็จะทำการสร้างแบบฟอร์มเพื่อกรอกข้อมูลลงในตาราง user นะครับ ตาราง user นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะสร้างนะครับผมเซฟจากไฟล์ index แล้วกันนะครับ ไฟล์ save as นะครับ ตั้งชื่อว่า register นะครับ .php โอเคครับ ตอนนี้เรา refresh ดูนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับในส่วนของตัว register นะครับ เดี๋ยวผมเคาะว่างๆออกมานะครับ ผมใส่ เอช หนึ่ง H เอช สอง แล้วกันนะครับ ก็คือสมัครสมาชิกนะครับ refresh นะครับ สมัครสมาชิกนะครับ เราก็จะทำเป็นลักษณะของตารางนะครับ โอเคเราจะมีฟอร์มในการสมัครสมาชิกนะครับ ก็สร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ ฟอร์มนะครับ เดี๋ยวใส่แท็กฟอร์มก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องฟอร์มอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราใส่ table ก่อน ตาราง tr td อันนี้จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อ อันนี้เป็นเป็น field อีก field หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูดูโครงสร้างตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค refresh นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีชื่อแล้วก็ xxx นี่คือฟอร์มที่จะให้เข้ากรอกนะครับ เราจะให้มันเป็น input นะครับ input type เท่ากับ text นะครับ name เท่ากับ Regis ชื่อว่า first name first name มาจากไหนนะครับ first name นะครับ ผมพยายามที่จะตั้งชื่อตัวแปรให้มันเหมือนกันกับ ตัวที่อยู่ใน database นะครับ คือ first name ตัวนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการสับสนนะครับ ก็จะตั้งชื่อให้มันเหมือนเหมือนกัน โอเคนะครับ ทีนี้การส่งค่าตัวแปรออกไปเนี่ย ผมจะส่งไปเป็นลักษณะของ array นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้เรื่อง array เพราะว่า array เนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ถือว่าสำคัญมากนะครับ ถ้าเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ array เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้เรื่อง array ไปด้วยเลยนะครับ โอเค นี่ผมมีชื่อนะครับ แล้วผมก็จะมีตัวนามสกุลนะครับ tr td นามสกุล td input type เท่ากับ text name เท่ากับ regis last name โอเค อันนี้นามสกุลนะครับ ชื่อ มีชื่อ มีนามสกุล แล้วก็จะมี username และ password นะครับ username นะครับ input type เป็น text นะครับ name regis username โอเค แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น password นะครับ นะครับ input type เท่ากับ text นะครับ name เท่ากับ regis password โอเค ลอง refresh ดูนะครับ แล้วก็จะมีฟอร์มชื่อกรอกชื่อนามสกุล username password โอเคนะครับ ทีนี้นะครับผมขออธิบายรายละเอียดนะครับในเรื่องของฟอร์มอีกนิดนึงนะฮะ อันนี้คือแท็กฟอร์มที่คร่อม table อยู่นะครับ โอเค เราก็จะทำการส่งข้อมูลไป นะครับเป็น method วิธีการส่งนะครับ วิธีการส่งมันมีอยู่ สอง วิธีนะครับ ที่นิยมกันคือวิธี get กับวิธี post นะครับ โดยทั่วไปแล้วการส่งแบบ get มันจะไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นข้อมูลอยู่ตรง ยู อาร์ แอล ตัวนี้เราจะส่งแบบ post นะครับ ถ้าส่งแบบฟอร์ม ถ้าส่งจากฟอร์มนะครับ ให้ส่งแบบ post เลยนะครับ โอเคนะครับ post แล้วก็ action นะครับ ส่งไปที่ไฟล์ไหนครับ ส่งไปที่ผมจะส่งไปที่ register process php นะครับ ซึ่งไฟล์นี้เรายังไม่ได้สร้างขึ้น โอเคนะครับ ลอง refresh ดูนะฮะปึ๊บ เออ เหลือปุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ปุ่มกันนะครับ ใส่ปุ่มนะฮะ tr td เดี๋ยวผมใส่ปุ่มที่ td อันที่สองแล้วกันนะครับ input type เท่ากับ submit value เท่ากับ สมัครสมาชิก โอเค refresh นะฮะ เราจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับพอคลิกปุ๊บมันก็จะไปที่ register process นะครับ โอเค ตอนนี้มันยังไม่มี not found อยู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เราจะส่งข้อมูลไปลักษณะเป็นวิธีการโพสต์ข้อมูลนะครับ ส่งไปที่ไฟล์ไหน ไฟล์ action นะครับ ไฟล์ register process ตั้งชื่อฟอร์มให้เท่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ name เท่ากับ register form โอเค แล้วเราส่งไปเป็นลักษณะของ array regis regis นะฮะ first name last name username password นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ว่าเวลาวิธีการที่เราจะรับข้อมูล เราจะรับแบบไหน แล้วเราจะไปประมวลผลข้อมูลยังไงนะครับ ก็เราได้ฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวใน part ต่อไปผมก็จะพาทำการประมวลผลข้อมูลที่รับมาแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชม